เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยรับแจ้งพบงูเหลือมกับเต่าลายเดียวกันขดตัวอยู่หน้ากุฏิพระวัดหนองบัวบุรพาค่ะ
ที่บริเวณชุมชนตาลเดี่ยวเขตเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดโดยดรเทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี สั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยง พร้อมรับลงทะเบียนสัตว์เลี้ยง ที่อยู่ในบริเวณชุมชนตาลเดี่ยวเขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งทางเจ้าของสัตว์เลี้ยงสามารถนำสัตว์เลี้ยง สุนัขและแมว มารับการฉีดวัคซีนพร้อมการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงได้ ตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดคือ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนอิสลาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนชุมพลพัฒนา วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่ทำการชุมชนอินทรคีรี ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนร่วมใจ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนบัวคูณ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนบ้านทุ่ง และในวันจันทร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนประชารักษ์ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ในวันและเวลาราชการ